สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง hackathons นะคะ hackathon แปลว่าอะไร มันคืออะไร แล้ว hackathon ตัวอย่าง สี่ อันที่ Emily เองเคยเข้าร่วมนะคะ คำว่า hackathon มาจาก hack และ marathon hack คือคำตอบหรือสารละลายที่สร้างสรรค์แล้วชาญฉลาดที่มักทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วในวิธีการที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าส่วนมากรวดเร็วหมายถึงไม่รอบคอบ ไม่ระวัง ไม่ใช่วิธีการเขียนโค้ดแบบสะอาด หรืออย่างที่บำรุงรักษาได้อย่างยาวนาน แล้วมาราธอนหรือมาราธอนคือการแข่งขันวิ่งระยะยาว สี่สิบสอง กิโล ดังนั้น Hackathon เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เทคโนโลยี หรือคนที่ทำงานในด้านเทคโนโลยี ส่วนมากพวกวิศวกรซอฟต์แวร์ หรือนักวิทยาการข้อมูล มารวมตัวกันเพื่อทำงานด้วยกันในการสร้างแนวทางแก้ไขปัญหา ภายในกรอบเวลาที่จำกัด โดยทั่วไปจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงถึง สองสาม วัน แล้วกิจกรรม Hackathon พวกนี้สามารถมุ่งเน้นไป ธีมหรือหัวข้อต่างๆ เช่น การพัฒนาซอฟต์แวร์ แบบการสร้างแอปใหม่ สินค้าใหม่ หรือเว็บไซต์ใหม่ วิศวกรรมฮาร์ดแวร์ แบบให้สร้างหุ่นยนต์จากศูนย์ที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้ หรือสร้างกล้องด้วยวิธีที่เป็นนวัตกรรมใหม่กับ เอ ไอ สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่จากศูนย์ หรือ Hackathon แบบการวิเคราะห์ข้อมูล หรือการทำนายข้อมูล หรือบางทีมีการผสมผสานสายงานต่างๆ พวกนี้นะคะ ในระหว่างพวก Hackathon ผู้เข้าร่วมส่วนมากจะจับกลุ่มกัน ระดมความคิด แล้วจากนั้นจะทำงานด้วยกันอย่างรวดเร็วเพื่อพัฒนาต้นแบบหรือโมเดลตัวแบบการทำงานของคำตอบของเขา เพื่อแก้ปัญหาที่ผู้จัดการ Hackathon มีกำหนดไว้ ส่วนมากบรรยากาศของพวก Hackathon จะเต็มไปด้วยการกระตือรือร้น ความสนุก แล้วความแข่งขันในแต่ละทีม แล้วระหว่างพวกทีม ส่วนมากพวกองค์กรหรือบริษัทที่จัดการพวก Hackathon มักจะให้อาหารเที่ยงฟรี ขนมน้ำดื่ม แล้วบางทีสถานที่ยังมีโต๊ะปิงปองหรือตู้ถ่ายรูปด้วยกันอะไรสนุกๆนะคะ แล้วพอ Hackathon จบแล้วทีมต่างๆจะมาเสนอโครงการคำตอบ วิธีการทำงานกระบวนการมาหาคำตอบของเขามาให้คณะกรรมการตัดสิน และผู้คนที่มาเข้าร่วม Hackathon ด้วยกันจะสามารถมาดูแล้วมาฟังได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่า Hackathon มันใหญ่ขนาดไหน เวลาเยอะขนาดไหน ถ้าเกิดมีเวลาให้ทุกทีมมันนำเสนอคำตอบของเขา บางทีก็จะเป็นอย่างนี้ บางทีทุกทีมจะส่งคำตอบให้คณะกรรมการดู แล้วทีมที่คณะกรรมการรู้สึกว่าเป็นทีมที่เจ๋งที่สุด สาม ทีมจะมานำเสนอให้ทั้งห้องเห็น อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ส่วนมากพวก Hackathon จะมีการแจกรางวัลแบบของขวัญหรือเงินหรือ voucher ให้กับทีมที่ชนะหรือ สองสาม ทีมที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะคะ แล้ววิธีการที่เขาตัดสินว่าใครชนะมันแล้วแต่เหตุการณ์นะคะ hackathon บางอันอยากได้คำตอบที่สร้างสรรค์ที่สุดยากที่สุด หรือถ้าเกิดเป็นการทำนายข้อมูล อาจจะอยากได้คะแนนทำนายที่สูงที่สุด หรือบางทีมีการผสมกันด้วยซ้ำว่าทีมที่ทั้งคะแนนดีทั้งสร้างสรรค์ที่สุด ทั้งเป็นทีมที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นคำตอบที่เจ๋ง อาจจะเป็นทีมที่ชนะ มันแล้วแต่ผู้จัดการของ hackathon นะคะ แต่ส่วนมากเขาจะมีการบอกผู้เข้าร่วมก่อนว่าเกณฑ์การตัดสินคืออะไร แล้วถ้าเกิดมีหลาย ๆ ข้อมันแตกแยกกันยังไง พวก hackathon มันมีไว้ทำไม แล้วผู้คนจึงอยากเข้าร่วมทำไม ส่วนมากนะคะ องค์กรหรือบริษัทที่จัดการพวก hackathon ขึ้นมา มักจะจัดการขึ้นมาเพราะว่าพวกเขาอยากได้ข้อคิดเห็นใหม่ๆ คำตอบที่อาจจะนำไปใช้ได้สำหรับปัญหาที่เขากำลังมีอยู่ หรือเพื่อค้นหาผู้สมัครที่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งงานว่างที่เขากำลังมีอยู่ แล้วจากฝ่ายผู้เข้าร่วมนะคะ มักจะเป็นประสบการณ์ที่สามารถไปเขียนได้ว่าเขาได้เข้าร่วม hackathon เหล่านี้ ประสบการณ์การเรียนรู้ โอกาสในการเรียนทักษะเพิ่มเติม แล้วโอกาสสร้างเครือข่ายกับคนอื่นที่มีใจเดียวกันในโลกของเทคโนโลยี แล้วชุมชนเทคโนโลยี ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวอย่าง hackathon สี่ อันนะคะ ที่เอมมี่เองเคยเข้าร่วม อันแรกนะคะ จากบริษัท McKinsey Hackathon นี้จัดขึ้นในมาดริดนะคะ มันเป็น hackathon แค่วันเดียว ก็คือทั้งวันการทำงานก็ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง รวมการพักเที่ยง แล้วเขามีเสิร์ฟให้อาหารเที่ยงด้วย hackathon นี้ไม่มีการร่วมทีมกันนะคะ มันเป็น hackathon ทำงานแบบเดี่ยว ชื่อของ hackathon นี้คือ McKinsey Advanced Analytics Hackathon หรือ hackathon การวิเคราะห์ขั้นสูง <laughs> แล้วโจทย์กำหนดคือการทำนายความน่าจะเป็นรอดชีวิตของผู้ป่วย โดยขึ้นอยู่กับการรักษาแล้วยาที่เขาได้รับ นี่คือ hackathon ในด้านวิทยาการข้อมูลนะคะ แล้วเขามีให้ข้อมูลรายละเอียดผู้ป่วยพวกนี้ แล้วขอให้เราได้คำตอบที่ดีที่สุด แล้วเราใช้ภาษาอะไรก็ได้ตามใจชอบ ส่วนมากคนก็จะใช้ R หรือ Python ภาษาที่ใช้เขาไม่สนนะคะ ขอให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดที่เราทำขึ้นมาได้ Hackathon ที่สองนะคะ เป็น hackathon จากองค์กร ซี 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 บี ที่บาร์เซโลนานะคะ ซึ่งเป็นศูนย์วัฒนธรรมร่วมสมัยแห่งบาร์เซโลนา จริงๆ hackathon อันนี้เขาเรียกว่า Datathon ก็คือเป็น hackathon แต่ว่าเกี่ยวกับ Data หรือข้อมูลนะคะ แล้วมันเป็น hackathon เกี่ยวกับคุณภาพอากาศ ระยะของ hackathon นี้นะคะ คือ สอง วันหรือวันครึ่ง ก็คือเราเริ่มตอนวันเสาร์ เก้าโมงเช้า แล้วทุกคนต้องส่งคำตอบก่อน สิบโมงเช้า วันที่ สอง แล้วพวกทีมต่างๆ ก็จะนำเสนอคำตอบของตัวเองตอนบ่ายสอง แล้วเอมมี่จำได้ว่าพวกเราทำงานถึงประมาณตีสองตีสามเพราะว่าเวลามันไม่เยอะ แล้ว hackathon อันนี้เอมมี่ทำร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่เรียนโทอยู่ด้วยกัน สาม คน จริงๆ สอง คนนี้เคยมาร่วมทำวิดีโอบนช่องเอมลี่นะคะ เอมลี่มีสัมภาษณ์พวกเขาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมในภาษาอังกฤษ แล้วอีกคนหนึ่งเอมลี่ก็เคยโชว์รูปบนช่องเอมลี่เหมือนกัน คนนี้เราทำงานร่วมกันในวิทยานิพนธ์ปริญญาโทตอนที่เราทำงานกับ เอฟ ซี Barcelona แล้วโจทย์กำหนดของ hackathon อันนี้นะคะ คือการคาดการเป็นไปได้ที่ระดับ nitrogen dioxide จะเกินความเข้มข้นเกณฑ์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ต่อสถานีตรวจวัดภายในชั่วโมงไหนก็ได้ต่อวัน hackathon ต่อไปนะคะ เป็น hackathon ของ Adidas มันเป็น hackathon ที่ไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาการข้อมูล อันนี้เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์มากกว่า แล้วโจทย์กำหนดมันคลุมเครือแล้วกว้างมากเลย เขามีแต่พูดว่าให้สร้างวิธีการซื้อของช้อปปิ้งที่ดีกว่า หรือวิธีที่ให้ประสบการณ์ช้อปปิ้งกับลูกค้าได้ดีขึ้น แต่เขามีการให้ข้อเสนอแนะด้วย เช่น เราสามารถใช้ เอ อาร์ หรือ วี อาร์ ก็ได้ เอ ไอ หรือ เอ็น เอฟ ซี Beacons แล้วนี่เป็น hackathon ที่สนุกมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการได้รับข้อมูล แล้วต้องมาทำนายข้อมูล อันนั้นก็สนุกอีกแบบหนึ่ง แต่ว่านี่เป็น hackathon อันแรกที่ <laughs> เราสมัครโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น hackathon โดยสร้างอะไรนอกทักษะของพวกเรา อันนี้ก็เป็น hackathon โดยที่ต้องทำเป็นทีมเหมือนกัน เอมมี่ก็เลยเข้าร่วมกับเพื่อนที่ร่วมเรียนโทด้วยกันอยู่ แล้วมันตลกดีเพราะว่าพวกเราทั้งหมดตอนนั้นมีแต่ทักษะวิทยาการข้อมูล วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล วิธีการทำนายข้อมูล เราไม่เคยมีประสบการณ์ใช้ เอ อาร์ วี อาร์ หรือ เอ ไอ เพื่อที่สร้างสินค้าหรือข้อคิดเห็นใหม่ๆ เพื่อที่ช่วยธุรกิจช่วยลูกค้าได้อะไรแบบนี้ค่ะ ไอเดียของเราก็เลยคือการปรับปรุงวิธีที่ลูกค้าสามารถซื้อของออนไลน์ได้ โดยที่งดความน่าจะเป็นที่เขาต้องไปคืนเสื้อผ้า เพราะว่ามันไม่ฟิต เราก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราสร้างสแกนร่างกายสามมิติกับ เอ ไอ มันจะสามารถช่วยลูกค้ารู้ไซส์ตัวเองของเสื้อผ้าได้ดีขึ้น <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น hackathon ที่สนุกที่สุดเลย เพราะว่ามันมีโต๊ะปิงปอง มันมีตู้ถ่ายรูป มันมีสนามบาสเล็กๆ โอเค จริงๆไม่ได้สนามเลย แต่มีห่วงเล็กๆ แล้วแน่นอนมีอาหารฟรี แล้วระยะของ hackathon นี้ก็ สอง วันเหมือนกันนะคะ แล้วตัวอย่าง hackathon อีกอันนึงนะคะ คือ hackathon ของ Accenture ที่ชื่อว่า Digital Health Hackathon หรือ hackathon ด้านสุขภาพดิจิทัล hackathon นี้ระยะแค่วันเดียวเต็มๆนะคะ เป็น hackathon ด้านวิทยาการข้อมูล แล้วโจทย์กำหนดของ hackathon นี้คือให้คาดการณ์ว่าผู้ป่วยรายใดจะดื้อยาหลายชนิดหลังการรักษามะเร็ง ดังนั้นอันนี้ก็เป็น hackathon ในด้านวิทยาการข้อมูลนะคะ ผู้ร่วมจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลก่อน แล้วทำนายข้อมูลตามที่คำถามกำหนดไว้ วิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะ เอมมี่หวังว่าเพื่อนๆได้ความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ เรื่องพวก hackathon เราได้เห็นบรรยากาศจาก hackathon จริงๆว่ามันเป็นยังไงได้บ้าง เรารับรองยังมี hackathon หลายหลายประเภทอีกมากมายที่อาจจะไม่เหมือนกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟังวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ